สวัสดีค่ะ พวกเรา โฟร์อีฟ วันนี้นะคะเรามาอัดเสียงให้กับเกมที่มีชื่อว่า PUBGMOBILE
วงเราก็คือเกมเมอร์กันอยู่แล้วด้วย
กับเกมเนี้ยมันยังไงพูดออกไป
เอาตรงๆ ฉันภูมิใจมากที่ได้ร่วมงานกับ PUBGMOBILE เพราะว่าเล่นตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้วฉันก็เติมเยอะมาก
เกมเติมเยอะจนเขาแบบ
ใช่
ต้องแฉก่อนว่าคือช่วงแรกๆอ่ะนี่เล่นด้วยกัน แล้วแบบว่าจะต้องมีรถทุกคอลเลกชัน
เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆเลย เพราะว่าเป็นเกมที่แบบว่าคนก็เล่นเยอะด้วย
วันนี้จะตั้งใจค่ะทุกคน
ไม่คิดว่าจะได้เจอคนน่ารักอย่างเธอ Jackpot
ที่หนึ่งในใจฟีฟเลย เย้
ที่หนึ่งในใจฟีฟเลย
เสิร์ฟค่ะ I'ma shake it bomb bomb วัดปะล่ะลุย